สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม คาเฟ่ธรรมชาติในสวน เนี่ยครับร้าน ก็จะปิดวันจันทร์นะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็น ของทุกวันเลยนะครับ เนี่ยครับจะมีผักปลอดสารพิษ มีไข่ไก่อารมณ์ดี มีข้าวอินทรีย์ ภายในสวนนะครับ บรรยากาศคาเฟ่ที่เน้นเป็นสวนธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับเดินเข้ามาก็จะเจอกับธรรมชาติที่เขียวชอุ่มนะครับ อากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ภายในร้านนะครับ พิกัดร้านนะครับก็จะอยู่ ตรงข้ามกับวัดดอนขวางนะครับตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เนี่ยครับช่วงนี้ก็จะเป็นโปรปีใหม่นะครับ เป็นบรรยากาศ หน้าร้านนะครับ แอปในสวนครับ ครับก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ที่ผมถ่ายไว้นะครับนี่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะครับ ผมมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีผู้คนมาสักเท่าไหร่นะครับ มุมตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดเล็กๆนะครับ ที่ทางร้านเขาได้จัดไว้นะครับ มีหมวกมีกระเป๋า มีน้ำผึ้งนะครับ เนี่ยครับ มีสินค้า มีผ้าไหม ผ้าฝ้ายนะครับ มีเสื้อ มีกางเกงนะครับ มีตะกร้าขายด้วยนะครับ ขนม กล้วยฉาบนะครับ มีแมส มีถุงผ้านะครับ ที่ทางร้านเขาได้จัดทำคอนเซปต์ไว้นะครับ มีหมวกไหมพรมนะครับ ครับก็จะเป็น มุม ของต้นไม้นานาชนิดนะครับ ครับมีสวนถาดชื้นนะครับนี่ครับ ทางร้านเขาได้จัดไว้นะครับ เอาไว้ให้ ผู้คนที่มา ในคาเฟ่นะครับ ได้มาถ่ายรูปเล่นนะครับ มาเดินผ่อนคลายได้นะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ